มีพี่ FC ขึ้นไปร้องเพลงกับน้อง ดูเหมือนมิตติ้งเลยเนาะ มันดูอบอุ่นนะคะ มันดูไม่เหมือนคอนเสิร์ต มันดูอบอุ่น มันเหมือนการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ดูน่ารักดี บรรยากาศมิตติ้งมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีมิตติ้งแล้วหลังจากนี้นะ คงไม่มีแล้วล่ะ หรืออาจจะมีก็ไม่รู้ ก็รอดูว่าจะมีไหม น้องน่ารักอ่ะ นี่ผู้จัดนะทุกคน ผู้จัดเขาก็น่ารักมาก เอ็นดู คือแบบผู้จัดขึ้นไปร้องเพลง คืนนี้น่าจะมีแบบสไตล์แบบเอา FC ขึ้นไปร้องประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นเหมือนแบบนักร้องหลังกำแพงอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าธีมประมาณนั้นนะคะ ไพสวยมากทุกคนดูสิ ดูน้องสิ เนาะ แต่ดูผอมดูน้องผอม คนอะไรมีครบไปหมดอ่ะทุกคน ไม่ต้องอะไรมากเลยอ่ะ คนคนนี้ ไม่ต้องแบบแต่งหน้าทำผม ไม่ต้องแบบเซ็กซี่ ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย คือลุคนี้ดูดีเฉยงงมาก งงทำไมบุ๋ม ก็คนมันดูดีอะเนาะ ช่วยไม่ได้ เกิดมาแบบ ตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างงี้ สวย นางสวยอ่ะ หลงรักเธอ ไทยแลนด์จุกรู เธอน่ารัก
อันนี้เป็นกำแพงที่กั้นเราอยู่ใช่ไหมครับ อยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหม สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เปล่าทำไม่ได้เปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงาจากเธอวันนี้ baby baby แรปให้ได้ แรปได้วันนี้ แรปได้แบบไม่ตกนะผมจะเลี้ยงเบียร์เขาเนี่ยข้างหน้าเวทีเอา
เขากล้าเอาของเคลี้ยงออกนอกห้องแต่ไม่กล้ารู้เธอจาก memory ที่อยู่ในกล้อง
หยุดหยุดหยุด
นั่งตรงนั้นผู้ต้องหาในคดีที่ต้นเท้าที่สัตว์ในวันจีแต่ตัวเป็นน้องก็อยู่เดียวแต่ทำไมไม่รู้เล่า ที่เธอแค่ว่าเอาว่าอีสามีเขาแต่ในปากที่หมาปัก ที่ไซบีเรียนมีบอมมีเชาๆแต่ดอกไม้เธอรู้ความที่หมาเขาเข้ามารัก
มันหน้ากากเลยพี่ลุง
ตอนนั้นจะยกซองก็ต้องใจก่อน
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้กูจะไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้เปล่ากลับมาได้เปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงาจากเธอวันนี้ Come baby baby ฉันคิดถึงเธอ แรปตกหล่นไหมเมื่อกี้ แรปดีหรือเปล่า
ดีมาก
พี่เอกแรปถูกเขาแรปถูกไหม
ถูก
ถูกตรงไหนเนี่ย ได้ยินแต่นั่งยักยกยกทรงหมาปักหมาปักอะไรอ่ะ เออจำได้แค่นี้ป่ะ
ไม่ต้องส่งให้อ่านเนี่ยเห็นปะ
ตกลงคุณคิดว่าคุณร้องเต็ม10ได้เท่าไหร่ครับ
20ก็ทะลุไง
อ๋อ ทะลุออกมาเลยเธอทะลุออกมาเลย เราแทบจะทะลุไปถามว่าร้องถูกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เอาข้าวของ
ถ้าหัวใจเราก็
เอาข้าวของเคลี้ยงออกนอกห้อง
จาก memory ที่อยู่ในกล้อง
แต่ไม่กล้าลบรูปเธอ
แต่ไม่กล้าลบรูปเธอ
จาก memory ที่อยู่ในกล้อง
เธอเข้าใจความรู้สึก
ที่ขัดลดช่อง
จึงเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิ
ว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่า
ไล่ไปถึงน่อง
ตกเป็นผู้
ต้องหาในคดี
ที่ใช้
ว่าเจื้ออะไรนะว่า
ส้นเท้าคิดแทนหัวใจก่อนจะเชื่อเขาว่าจีตอนเธอไปก็กลับไม่ซี
แต่ทำไมนั่งคนเดียวต้องนั่งกินเหล้า
ไม่เคยนั่งกินเหล้าคนเดียว ร้องก็ร้องไม่ค่อยถูก ดูแฟนคลับเนี่ยดูคนที่มางานวันนี้เนี่ย
ใช่
มาเดี๋ยวทำให้แพ้เขา มาร้อง ทะลุกำแพงไงเขาแบ่งไป2จอมันน่ารักมากเลยเมื่อกี้เห็นอยู่ในไลฟ์สด สวัสดี 1,500 ท่านด้วยนะครับสวัสดีคุณสมยอดเย็นสุขด้วยครับ
โอ้โห
เอาจริงๆไม่ได้โกหก
แล้วก็เขาก็ตั้งชื่อจริงด้วยนะ
คุณ ปังสมิตาด้วยครับ คุณยุพงแกมคุณอัมพรอินแยก สวัสดีทุกท่านครับอยู่ในพวกเราทะลุกำแพง พี่เรา
ครับผม
ระวังทะลุตกลงไปนะเนี่ย หาเพลงเหรอ มาลองร้องกันดูสักหนึ่งเพลงเมื่อกี้เจ๊กี้มั่วมากมั่วไปเลย ดอกไม้กับหัวใจไง เธอมาร้องไหม มาขึ้นมาเลย มีอะไรมากั้นหรือเปล่าเจ๊กิฟเนี่ย ทะลุกำแพงออกมาแล้วเหรอไม่มีอะไรกั้นใช่ไหม อะไรอ่ะ ไม่เหมือนกันเลย ดอกไม้กับหัวใจ ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัว แต่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมาให้เธอ
แต่คนมันมากไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลย
เลยดูเช้าเช้า ลงไป
สั่งดอกไม้มา
ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือนดาวและเดือนรับรองคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยลงไป ใจกับหัวใจ ไม่มีร้างรา
มีดอกไม้ ที่ใจมีรักจริงยิ้มออกไป ให้เธอ ไม่เคยจะให้ใคร เก็บมันไว้เลยนะ
ดอกไม้ ทั้งหัวใจ